ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP แปดร้อยสี่สิบสอง ชุด หวนรำลึก ยี่สิบสาม ปีวันที่หลวงปู่สวงละสังขารกับคุณฮั้ว เดี๋ยวนี้เรามักจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับพระภิกษุกับสีกาอยู่บ่อยครั้ง จึงไม่แปลกเลยที่จะทำให้ผู้คนเกิดความไม่แน่ใจ หรือบางคนถึงกับกลัวเลยทีเดียวโดยเฉพาะผู้หญิง แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะถูกต้องตามที่เราได้เห็นด้วยตาเนื้อเสมอไป เหมือนกับเรื่องราวของคุณฮั้ว เมื่อประมาณสักยี่สิบแปดปีที่ผ่านมาแล้ว ปกติแล้วคุณฮั้วกับคุณโอ่ง จะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบไปวัด จนกระทั่งได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่สวง จึงได้ชวนกันเดินทางไปกราบหลวงปู่ ครั้งที่ไปถึง ภาพที่ปรากฏตรงหน้า ทำให้คุณฮั้วเกิดความกลัว ถึงกับวิ่งหนี ไม่คิดว่าจะมาเจอกับพระภิกษุที่มีการกระทำแบบที่เธอเห็น ซึ่งที่ผ่านมา ที่ทางช่องได้สัมภาษณ์และพูดคุย ก็เกิดความรู้สึกแบบเดียวกับคุณฮั้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่ที่แปลกก็คือ คุณฮั้วและคนอื่นที่เกิดความรู้สึกแบบนั้น กลับเกิดความรู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาหลวงปู่สวงแบบที่ว่าทุกลมหายใจ มีแต่หลวงปู่สวง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นเช่นนี้ บางคนก็หายไปเลย นั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และบุญสัมพันธ์ที่มีต่อหลวงปู่สวง หากคนใดมาแล้วจากไปเลย นั่นก็แสดงให้เห็นว่า เขามีบุญสัมพันธ์มาแค่นั้น แต่สำหรับคุณฮั้วแล้ว หลังจากที่ได้เห็นได้สัมผัสถึงตัวตนที่อยู่ข้างในของหลวงปู่สวงแล้ว เธอแทบจะเรียกได้ว่า ยอมทุ่มเททุกอย่างให้กับหลวงปู่ ไม่ว่าหลวงปู่จะให้ไปไหน เธอจะติดตามไปทุกที่ ยอมปิดร้านขายของก็ยอม แต่หลวงปู่เองก็เมตตาและเอ็นดูคุณฮั้วมาตลอด จวบจนวันที่หลวงปู่ละสังขาร คุณฮั้วเองก็ได้ยืนอยู่เคียงข้างรูปของหลวงปู่สวง ในวันที่หลวงปู่ละสังขาร สังเกตได้จากสีหน้าและอากัปกิริยา ที่บ่งบอกถึงความสูญเสีย อย่างชนิดที่จะหาอะไรมาเปรียบเทียบมิได้ นี่เองที่นับได้ว่า คุณฮั้วเป็นหนึ่งในไม่กี่ท่านที่โชคดีที่สุด ซึ่งเป็นความโชคดีที่ไม่สามารถจะไขว่คว้ากันได้ง่ายๆเรามารับฟังคุณฮั้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังด้วยตัวเองกันเลยครับ เป็นวาระที่ว่าครบเอ่อยี่สิบสามปีที่หลวงปู่สวงละสังขาร ที่ได้จากเราไป
ค่ะ
ฟังความในใจของคุณฮั้วที่เราได้สูญเสียหลวงปู่
สูญเสียหลวงปู่ก็ มันเป็นไป ตามกาลเวลาเนาะ
อืม
เอ่อก็ไม่มีอะไรแต่ทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงความเมตตาที่หลวงปู่ให้มาตลอดอะค่ะทุกวันตื่นมาจะนึกถึงหลวงปู่แล้วก็จะอธิษฐานจิตเอ่ยถึงหลวงปู่ทุกๆวันเลยค่ะ
อืมหลวงปู่เคยให้อะไรบ้างอ่ะ
หลวงปู่เคยให้อะไรมั่งก็ถ้าเป็นคำสอนนี่ คือปู่จะ จะจะไม่ได้พูดเป็นคำสอนแต่จะดูการกระทำที่ปู่ทำให้เหมือนแบบว่าให้เราอย่าปล่อยวางอย่าไปยึดถือกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
แล้วก็ให้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่ที่ที่คิดนะคือทำใจให้บริสุทธิ์ จะ
อืม
อันนี้ค่ะจะยึดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จะไม่คิดอะไรกับใครจะยังไงแบบคือดูที่ตัวเราเองว่าเราจะไม่คิดอะไรที่มัน ไม่มีผล ทำให้คนอื่นเข้ามาทุกข์กับเราอะค่ะ
เออแล้วเมื่อก่อนนี้ได้ข่าวว่าเออกลัวกลัวหลวงปู่ด้วยใช่ไหม
อ๋อเพราะว่า
<laughs>
อืมกลัวแบบเพราะว่าเจอปู่แล้วปู่ก็จะมาปู่จะจับแบบปู่เมตตาแต่เราไม่เข้าใจเพราะเรากลัวเพราะเราเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อืมอืม
แต่ตอนนี้พอเวลาผ่านไป ก็เวลานึกถึงปู่จะปู่ลูกขออโหสิกรรมลูกอาจจะไม่เข้าใจอะไรแบบคอยหลบแบบบางครั้งก็
อืม
หลบหลวงปู่เลยแบบกลัวนะแบบกลัวเขาจะมองไม่ดีภาพพจน์กับหลวงปู่อะไรกับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะแต่ทุกวันนี้ก็มัน
ใช่ อืมใช่ อืม เมื่อก่อนนี้หลวงปู่เคยจับตัวกับตัวเราเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เคยค่ะ
เออแล้วก็เคยเคยนวดให้ปู่ไหม
เคยค่ะเคยนวดแต่ของปู่ปู่จะบอกวิธีนวดว่าให้นวดอย่างนี้ให้ของปู่นี่จะนวดไม่เหมือนของคนปกติก็คือจะให้ดึงดึงหนังขึ้นมาดึงพึดดึงพึดอย่างเงี้ยค่ะดึงยึดดึงอย่างเงี้ย
เหรอ อืม อ๋อ
ค่ะ
ใช้ดึงดึงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะ
แล้วปู่ไม่ไม่เคยให้อะไรเหรอเออให้นู่นให้นี่ให้จีวรให้ผ้าให้อะไรต่ออะไรเนี่ย
อ๋อก็ก็มีแต่เขียนที่ว่าที่ที่เคยส่งไปให้เฮียอูดูที่ว่าเขียนตาม เอ่อผนังแล้วก็ตามผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็ปู่จะมาจำที่ที่บ้านนะคะ
อ๋อ เหรอ แล้วเออตกลงก็วันวันที่แปดก็คุณโอ่งไม่ได้มาก็คือคงไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าไม่ไม่ไม่ชอบคนเยอะอืมค่ะ
เออ อืมอืมอืม
จะไปส่วนมากจะไปเวลาที่เราไปแล้วมันสบายใจไปไม่ได้ไม่ไม่พลุกพล่านแบบตั้งใจอธิษฐานแบบคือเหมือนจะคุยแบบหรือจะนึกอะไรแบบมันมันสงบดีอ่ะอืม
อืม อืม
อ่ะอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ทุกวันนี้ก็หมั่นทำบุญสร้างบุญกุศลแล้วก็จะ บอกปู่ว่าลูกขอถวายบุญกุศลนี้ให้กับปู่นะที่ปู่เมตตาลูกมาชีวิตนี้ นับว่าโชคดีแล้วที่ได้เจอปู่เป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็เมตตา
อืม
กับหนูว่าสุดยอดแล้วค่ะ
อย่างวันที่เอ่อที่ปู่ละสังขารมาแรกๆนั่นเอ้ยจากในรูปภาพนั้นคุณวัวนั่นร้องเสียน้ำตาเลยใช่ไหม
ใช่วันแรกที่ปู่ที่ปู่เสียมรณภาพนี่ อยู่ที่โคราชแล้วก็ไปเดินแมคโครวันนั้นแปลกมากที่ไปเดินแมคโครไปเจอเจ๊น้อยเจ๊สำรวยโดยที่ไม่ได้นัดกันแล้วมาเจอแบบอ้าวมาเหรออะไรเงี้ยค่ะเจอกัน
อืม เหรอ อ๋อ อืม
เจอแบบว่ามาเอ้าทำไมมาเจอกันก็ไม่มีอะไรตอนนั้นสักประมาณหกโมงกว่า พอกลับพอตอนกลับพอนั่งรถกลับบ้านเนี่ย
อืม
มันจะอยู่อยู่ดีๆมันหนาวสั่นเหมือนเหมือนคนเป็นไข้มาลาเรียค่ะก็เลยบอกคุณโอ๋งว่าไม่รู้เป็นอะไรทำไมมันหนาวจังเลยมันมันหรือว่ามันเป็นไข้มาลาเรียติดมาเห็นเห็นเมื่อก่อนเจ๊น้อยแกก็เป็นมาอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ เหรอ
ก็เลยค่ะแต่แต่มันมันพอสักพักแบบนั่งในรถเนี้ยต้องเอาเสื้อมาคลุมแบบมันหนาวสะท้านเลย
อืม
พอสักพักมีคนโทรมาบอกเจ๊น้อยโทรมาบอกว่าปู่
อืมอืม
ละสังขาร
อ๋อ
หายหายเลยอาการไม่หายเลยค่ะ
เหรอ
แปลกๆมากพอรู้ก็ค่ะ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไปคืนนั้นเลย
โอ
ไป้กัน ไปถึงประมาณ ตีสองได้มั้งคะ
เหรอ
อ่า ก็อยู่ที่งานปู่จน
อืม โอ้เจ๊น้อยก็ไปด้วยเจ๊สำรวยก็ไปด้วยอะไปพร้อมกันเลยเหรอ
เจ๊เจ๊สำรวยไม่ได้ไป ไม่ไม่ไปที่เจ๊น้อยไปด้วยไปกันคนละคันแต่
อ๋อ
ไปไปเจอกันที่นั่นแต่เจ๊สำรวยรู้สึกยังไม่ไปนะคืนนั้นน่ะ
อ๋อแต่ว่าเห็นเห็นในรูปมีเจ๊สำรวยอยู่ด้วยที่ถือรูปหลวงปู่
อ่ะ ไม่ เจ๊สำรวยไปวันวันรุ่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ แล้วภาพภาพที่เห็นปู่ครั้งแรกเป็นนึกไงอ่ะเป็นยังไงบ้างจิตใจเราอ่ะ
ก็คิดแต่ว่าแบบเขาคนเก่าแก่เขาเคยพูดว่าปู่ปู่อาจจะฟื้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีความหวังคิดว่าขอให้ปู่ฟื้นมาอีกอะไรเงี้ยแบบเหมือนเวลาที่เจอปู่มันยังยังน้อยอยากอยากเจอปู่อยากอยากให้ปู่อยู่กับเรานานๆแต่ว่าก็เลยเสียใจก็เสียใจแต่ว่าก็เข้า
อืม อืม
ตามวาระของปู่อะเนาะ
อืม
อ่า
แล้วอยู่อยู่นั่นสักกี่วันเนี่ยหรือว่าไปกลับไปกลับ
ตอนแรกอยู่สักสองสามคืนแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็ไปอีกจนจนวันที่เขาจบงานเนี่ยค่ะ
ก็หลายวันอยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้เราจะส่งปู่สู่นิพพานยังไงลองบอก
ก็มันสร้างบุญกุศล ปฏิบัติธรรมนี่ก็เพิ่งไปวัดมาเพิ่งกลับมานะ
เนอะครับ
เหี่ยว จ้ะห้าหกวันไปปฏิบัติธรรมแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระจะทำบุญกุศลอะไรก็ก็จะนึกว่าขอบุญกุศลเนี้ยถวายให้กับปู่นะปู่ถ้าลูกหลานทำอะไรไปผิดพลาดไม่ว่าทางกายวาจาใจขอให้ปู่ยกโทษ
อืม
อโหสิกรรมโทษให้ลูกด้วยและขอให้ปู่บารมีปู่เมตตาปกปักคุ้มครองรักษาลูกตลอดอันเนี้ยค่ะก็คิดแค่นี้ค่ะ
คนเรากว่าจะได้มาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องง่าย อยู่ที่บุญที่เคยร่วมทำกันมา เมื่อมีวาสนาไม่ต้องเรียกร้องถึงเวลาก็ต้องมาเจอกัน มันทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด และไม่ต้องสนใจว่า เราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง เพราะคิดไปมันก็เปล่าประโยชน์ เราย้อนกลับไปแก้ไขในอดีตไม่ได้แล้ว นอกจากทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อสิ้นวาสนาก็ต้องจากกันไป รั้งอย่างไรก็ไม่อยู่ ดังนั้น ในตอนที่เรายังไม่จากกัน เราได้ทำความดีต่อคนที่อยู่รอบข้างแล้วหรือยัง เพราะเมื่อหมดสัญญากรรมแล้ว ไม่ว่าเราจะมีเงินหรือมีอำนาจจนล้นฟ้า ก็ไม่สามารถเรียกร้องกลับคืนมาได้ และไม่รู้ว่า จะอีกกี่ภพกี่ชาติถึงจะได้มาเจอกันอีก อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ